ซื้อตั๋วเข้าชมด้วยตัวเอง
โอ้ยเธอไม่ต้องซื้อตั๋วให้ยุ่งยากไปทริปซานย่าสักการะเจ้าแม่กวนอิม 5 วัน 4 คืน กับ Weekend Tour สิคะเลิศมาก มีทั้งบริการรถไฟฟ้ารับส่ง ถึงองค์เจ้าแม่กวนอิมไม่ต้องเดินกันให้เมื่อย องค์เจ้าแม่กวนอิมอยู่ที่วัดหนานซาน เป็นสถานที่ท่องเที่ยวระดับ 5A โดยเป็นวัดสมัยราชวงศ์ถังที่ใหญ่ที่สุดในเขตตอนใต้ของจีน มีนักท่องเที่ยวจากชาติต่างๆ มาสักการะกันมากมาย เธอเอ๋ยพอขึ้นไปด้านบนเห็นวิวสวยงามมากๆอาจได้ว่าเป็นเจ้าแม่กวนอิมที่สูงที่สุดในโลก เชื่อกันว่าใครมีโอกาสมาสักการะขอพร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็จะสมหวังกันทุกประการ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่สายมูไม่ควรพลาด เดินทางไปซานย่าไหหนานหรือไหหลำใช้เวลาแค่เพียงชั่วโมงครึ่ง ไปกับ Weekend Tour มันคุ้มจริงๆ
สวัสดีครั
อันนี้ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ
บ ครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหหลำเลยครับซานย่าเลยครับ ตอนนี้อยู่ที่เขตองค์เจ้าแม่กวนอิมเรียกว่าเขต อุทยานแห่งชาติหนานซานเลยครับ องค์นี้จะเป็นองค์ที่สูงที่สุด ในโลกเลยครับ สูง100 กว่า8 เมตรเลยครับ สร้างจากน้ำทะเลขึ้นมาเลยครับ30 เมตร แล้วก็องค์เจ้าแม่กวนอิมเลยครับ สูง 70 เมตรเลยครับลงมา100 กว่า8 เมตรพอดีเลยครับ
แล้วมาที่นี่เขามาขอพรกันเหรอคะ
ที่นี่มาขอพรเลยครับ หน้าแรกตรงที่เราเห็นเลยครับ ในมือจะถือคัมภีร์เลยครับ หน้านี้ความหมายคือสติปัญญาเลยครับสติปัญญาเลยครับ แล้วก็มีหน้าหนึ่งเลยครับ มาทางนี้เลยครับ
มีหลายหน้าเหรอคะ
ทั้งหมดมันมี3หน้าเลยครับหน้าต่อไปเลยครับ
สาม
ในมือนี้นะครับ ดูตรงนี้จะชัดเจนกว่าเลยครับ ในมือจะถือ ลูกประคำเพราะอะไรสร้างไว้100 กับ 8 เมตรเลยครับเพราะว่าลูกประคำอ่ะพอดีมี100 กับ 8 เมตรพอดีเลยครับ ความหมายคือเมตตาเลยครับผมหน้านี้จะมองดูทางประเทศไทยเลยครับเชิญคนไทยทุกท่านเลยครับ มาเที่ยวไหหลำมาไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมเลยครับ แล้วก็ต่อไปเลยครับ ในมือยังมีถือดอกบัวเลยครับ
อ๋อค่ะ
ความหมายคือ สันติภาพ ถ้าอยากจะขอเดินทางปลอดภัยสุขภาพแข็งแรงเลยครับ ก็ขอหน้านี้เลยครับ หน้าหนึ่งมี3องค์หนึ่งมี3หน้าเลยครับตรงนี้เลยครับ สูงเลยครับ100 กับ 8 เมตร สร้างเสร็จเมื่อปี 2005 เดือน 4 วันที่ 4 เลยครับ
ค่ะ
ใช้เวลา 6 ปีสร้างขึ้นมาเลยครับ น้ำหนักของเจ้าแม่กวนอิมเลยครับ 2,600 กว่าตันเลยครับ จะสามารถรับพายุเลยครับ 14 ชั้นได้เลยครับ
อยู่ที่ไหหนานก็ต้องมาที่นี่เป็นแลนด์มาร์คเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมทั่วโลกเลยครับ ถ้าอยากไหว้องค์เจ้าแม่กวนอิมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดองค์สูงที่สุดในโลกเลยครับขอเชิญมาไหหลำซานย่าเลยครับ
แล้วมากับทัวร์ดีที่สุดค่ะ
มากับทัวร์ VM เลยครับ รับรองเลยครับ นั่งไฟบินเลยครับ ดีที่สุดใหม่ที่สุดของไหหลำตอนนี้เลยครับ Airbus 330เลยครับ